สวัสดีค่ะทุกคนใครชอบนอนกัดฟัน มีปัญหาแบบนอนแล้วกัดฟันแล้วปวดกรามไปหมดทั้งสองข้างเลยนะคะ มี 2 จุดง่ายๆค่ะ ที่จะมาสอนจุดแรกเลยก็คือเหอกู่ลดอาการปวดบนโลกใบนี้เกี่ยวกับอาการปวดต้องนวดค่ะ มือแบบนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วด้านนิ้วโป้งนะคะ สอดไปเลยจุดนี้ค่ะ จะช่วยลดอาการปวดได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ กดทั้งสองข้างนะ จุดที่2จะอยู่ที่หน้าค่ะ เวลาที่เรากัดใช่ไหม กัดกราม มันจะตุ่มตรงนี้นิดนึง กดตรงนี้ช่วยได้เลย จะลดอาการปวดได้ค่อนข้างดีค่ะ เวลาที่เรานอนแล้วเรากัดโดยอัตโนมัติไม่รู้ตัว ตอนเช้าตื่นมาแล้วปวดกราม ตอนแรกเรากัดฟันก่อนนะ แล้วมันมีจุดตรงนี้ตุ่มขึ้นมา กดตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่มันกดตุ่มขึ้นนะ เอามือออกด้วยนะคะ ตอนที่ นี่ 2จุดง่ายๆค่ะ 2จุดนี้ค่ะ จะช่วยลดอาการที่เหมือนเวลาเรานอนกัดฟันแล้วเราปวดกรามเยอะๆค่ะ ลองช่วยตรงนี้ก่อนนะคะ แต่จริงๆอะค่ะ บางทีมีภาวะเครียดมันก็จะนอน กดกัดฟันโดยอัตโนมัติ เราก็อาจจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรืออาจจะมาฝังเข็มโดยเฉพาะในเรื่องของการนอนหลับ การกัดกราม หรือความเครียดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีจุดในการรักษาอยู่นะคะ อันนี้เป็นวิธีเบื้องต้นก่อนนะคะ ลองแก้กันเองก่อนง่ายๆนะ